สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับจอ Android ใน Isuzu รุ่น แอร์กลมนะครับ หรือที่เรียกว่า Gold Series หรือ Platinum ปีประมาณ สองพันเจ็ด นะครับ ขึ้นไปถึงประมาณ สองพันสิบเอ็ด เลยนะฮะ หน้าจอ สิบ นิ้วออกแบบตรงรุ่นฮะ เป็นระบบเสียบปลั๊กนะครับ คันนี้ในชุดโปรโมชั่น เก้าพันเก้าร้อย บาท จะได้กล้องบันทึกนะครับ เป็นระบบจอ Android นะฮะ กล้อง Android ด้วย แสดงผลผ่านหน้าจอผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ฮะ อันนี้ครับ นี่ฮะ เป็นการแสดงผลของกล้องบันทึกหน้านะครับ มี memory ด้วย แถมมีไฟกระพริบ เพื่อเป็นการบอกสถานะของการบันทึกนะครับ โอเค พอเราเปิดไฟนะครับ ไฟหรี่นะฮะ ด้านข้างจะขึ้น นี่ฮะ หน้าจอจะ drop ลง ไฟด้านข้างจะขึ้นเพื่อเห็นสถานะการใช้งานนะครับ เรียบร้อยแบบนี้ฮะ โอเคนะฮะ พอเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ จะได้กล้องถอยไปด้วยนะฮะ มีเส้นกะระยะแบบนี้นะครับ เพิ่มความปลอดภัยขณะถอยนะครับ ตัวนี้เป็นแรมสอง รอมสามสิบสอง เวอร์ชันสิบ ระบบสั่งเสียงภาษาไทย เล่นได้ สอง แอปพลิเคชันใน หนึ่ง หน้าจอนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ อันนี้ฮะ YouTube นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูฮะ อ่า โอเค back ไปหน่อยฮะ เดี๋ยวดูนะครับ สั่งเสียง แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ นี่ครับ ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ๆ เกี่ยวกับรถยนต์ทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของเครื่องเสียงนะครับ เทคนิคการติดตั้งดีๆนะครับ สินค้าออกใหม่นะฮะ ฝากไว้ด้วยฮะ นี่ฮะ เล่นได้ครบนะครับ เช็คแอปได้ด้วยนะฮะ นี่ครับ สามารถแบ่งสองแอปนี่ฮะ แบบนี้ อันนี้เล่น YouTube นะครับ ฝั่งนี้เราจะดูกล้องบันทึกหน้าก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ คราวนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ที่ตั้งใจเดินทางมาจากพิษณุโลกเลยทีเดียวนะครับ โอเค ตอนนี้แสดงผลกล้องบันทึกหน้าอยู่มีการบันทึกนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น YouTube นะฮะ เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยฮะ เพื่อแสดงผลกล้องถอย นี่ฮะ กล้องถอยอยู่ฝั่งนี้ ข้างนี้จะเป็น YouTube นะครับ เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงๆก็จะไวมากครับ การแสดงผล
ครีมบำรุงหน้า
นะฮะ นี่นะฮะ
ลูกค้าใหม่ช็อปชิ้นแรกฟรีโหลดเลย Lazada
นี่ครับ เช็คแอปแบบนี้ ปัดปิดแอปก็ไม่ยากครับ กดกึ่งกลางหน้าจอไว้ แอปอะไรที่เราไม่ใช้ปิดไปเลยนะฮะ อย่างนี้ฮะ ปึ้งเข้าไปนะครับ มันก็จะเหลือแต่แอปแบบนี้นะฮะ กดปุ๊บจะเหลือแอปเดียวแบบนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ